แม่ครัว กับข้าว อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ทำวันนี้พรุ่งนี้เช้ากินอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเราเตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะคะเราก็จะลงมือทำกันค่ะเพื่อนๆ พริกแกงนี่แม่พิมพ์ซื้อมาสองขีด เราเตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะคะเราก็จะลงมือทำกันค่ะเพื่อนๆ พริกแกงนี่แม่พิมพ์ซื้อมาสองขีดก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้หัวมันเปื่อยสักหน่อยก่อนค่ะเพื่อนๆนี่หัวมันนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราชิมก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มทีหลังนะคะเพื่อนๆไม่มีสูตรตายตัวค่ะ อ่าก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้หัวมันเปื่อยสักหน่อยก่อนค่ะเพื่อนๆนี่หัวมันนะคะ แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราเคี่ยวเครื่องแกงแล้วเราใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราเตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะคะเราก็จะลงมือทำกันค่ะเพื่อนๆ พริกแกงนี่แม่พิมพ์ซื้อมาสองขีดอีกนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆบ๊ายบาย ได้เวลาลงมือทำกับข้าวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า จะทำแกงมัสมั่นนะคะให้ทุกคนกินด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหัวมันสองสองชิ้น นี่ค่ะ เขาจะขายถุงละห้าสิบบาทนะคะ แต่เราทำเราจะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะเพื่อนๆ เทใส่เลยค่ะกะปริมาณเอาเองค่ะเพื่อนๆโอเคขอบอีกนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆบ๊ายบาย ทำวันนี้พรุ่งนี้เช้ากินอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะคะแม่ครัว กับข้าว อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราเคี่ยวเครื่องแกงแล้วเราใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ชอบกินหัวมันเยอะๆก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ เราเพิ่มเติมเครื่องลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่กินเองค่ะ อืมอร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาสองขีด แล้วก็หั่น มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ไว้แล้วนะคะ คั่วให้หอมๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่หัวมัน ส่วนแม่พิมพ์ชอบกินเองค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วยืนยันตัวตน แล้วก็จะมีหัวมันสองสองชิ้น นี่ค่ะ เขาจะขายถุงละห้าสิบบาทนะคะ แต่เราทำอีกนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆบ๊ายบายเพื่อนๆเดี๋ยวใครที่ยังไม่มีเมนู อาหารเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวมากินกับแม่พิมพ์นะคะเพื่อนๆจ๋าขีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาสองขีด แล้วก็หั่น มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ไว้แล้วนะคะ สูตรแม่พิมพ์อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแกงมัสมั่นไก่ยั่วๆค่ะ ได้เวลาลงมือทำกับข้าวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า จะทำแกงมัสมั่นนะคะให้ทุกคนกินด้วยค่ะ เราเตรียมเครื่องพร้อมแล้วนะคะเราก็จะลงมือทำกันค่ะเพื่อนๆ พริกแกงนี่แม่พิมพ์ซื้อมาสองขีดเองค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เสร็จแล้วยืนยันตัวตนนะเตรียมจะใส่หม้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาพริกแกง มัสมั่น ใส่กับหัวกะทิก่อนนะคะเพื่อนๆได้เวลาลงมือทำกับข้าวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า จะทำแกงมัสมั่นนะคะให้ทุกคนกินด้วยค่ะหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ เราเพิ่มเติมเครื่องลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่สุกเรียบร้อยนะคะ หัวมัน เขาขายถุงละห้าสิบบาท เนื้อไก่ชิ้นนี้หนึ่งชิ้นค่ะเพื่อนๆจ๋าเมนูแม่พิมพ์นี่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ชิมไปเติมไปค่ะเพื่อนๆ นี่ บางทีเตรียมจะใส่หม้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาพริกแกง มัสมั่น ใส่กับหัวกะทิก่อนนะคะเพื่อนๆ ชอบกินหัวมันเยอะๆก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆชอบกินหัวมันเยอะๆก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆจะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะคะ ผงปรุงรส รสดีหรือ ผงปรุงรสนั่นแหละค่ะแล้วก็น้ำตาล นะคะเพื่อนๆกรีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาสองขีด แล้วก็หั่น มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ไว้แล้วนะคะเมนูแม่พิมพ์นี่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ชิมไปเติมไปค่ะเพื่อนๆ นี่ บางที ชอบกินหัวมันเยอะๆก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีหัวมันสองสองชิ้น นี่ค่ะ เขาจะขายถุงละห้าสิบบาทนะคะ แต่เราทำ ใส่หัวมัน แต่แม่พิมพ์ชอบกิน ให้หอมๆก่อนค่ะ แล้วเราค่อยใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เริ่มจะหอมทำวันนี้พรุ่งนี้เช้ากินอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเรือ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะแต่น้ำมะขามเปียกยังไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆพอน้ำเดือดแม่พิมพ์ก็จะใส่ หัวมันค่ะ หัวมันกับหัวหอมใหญ่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะแต่น้ำมะขามเปียกยังไม่ใส่ค่ะเพื่อนๆอืมอร่อย เดี๋ยวเราให้หัวมัน สุกพอน้ำเดือดแม่พิมพ์ก็จะใส่ หัวมันค่ะ หัวมันกับหัวหอมใหญ่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ แล้วพิมพ์เติมเครื่องลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราเคี่ยวเครื่องแกงแล้วเราใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สูตรแม่พิมพ์อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแกงมัสมั่นไก่ยั่วๆค่ะขีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาสองขีด แล้วก็หั่น มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ไว้แล้วนะขีดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซื้อมาสองขีด แล้วก็หั่น มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ไว้แล้วนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราชิมก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มทีหลังนะคะเพื่อนๆไม่มีสูตรตายตัวค่ะ อ่าฮะ เดี๋ยว ก็ใส่ถั่วลิสงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราชิมก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มทีหลังนะคะเพื่อนๆไม่มีสูตรตายตัวค่ะ อ่าฮะกินเองค่ะ อืมอร่อยอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เสร็จแล้วยืนยันตัวตนเตรียมจะใส่หม้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาพริกแกง มัสมั่น ใส่กับหัวกะทิก่อนนะคะเพื่อนๆพอน้ำเดือดแม่พิมพ์ก็จะใส่